เปิดโกดังลับป๋าดิษฐ์มหาชัยนะครับเรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมรถแรงที่โลกลืมนะครับหรือรถนอกกระแสที่คนมองข้ามนะครับรวมอยู่ที่นี่แล้วนะฮะจะมีรถอะไรบ้างเรามาดูกันเลยนะครับคือต้องพูดตรงๆนะครับว่าป๋าดิษฐ์เนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของรถนอกกระแสรถแรงที่โลกลืมรถแรงที่คนมองข้ามป๋าเขาก็จะทำประมาณนี้ ก็จะไม่ค่อยแบบมีรถในกระแสเยอะนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถที่หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นในสนามแข่งหรือบนถนนนะครับเรียกได้ว่าเป็นรถหายากทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้ก็เป็นป้าเทน่านะครับที่ทุกคนรู้จักกันนะครับลักษณะเขาคือการแหวกโครงใส่คาบูหัวใจตรงกลางนะครับหรือเรียกว่าเป็นคาบูกลางนะครับซึ่งแตกต่างจากโนวาของผมนะครับโนวาผมจะเป็นคาบูข้างนะฮะอันนี้ต่อมาก็เป็น LS JR ทองดำนะครับแล้วก็คาวาซากิ KH 100นะฮะแล้วก็ AR 125 RGV NR ตาเหลี่ยม RX 135 RC 100 RX 100 NR ตาเหลี่ยม Nova Dash JR Touch VR Victor แล้วก็ไฟนี่คุ้นๆรู้สึกว่าจะเป็นเซอร์ปิโก้นะจ๊ะ แต่ที่ผมถูกใจคันนี้นะฮะรู้สึกชอบมาก นี่ Yamaha Touch นะครับ หายากนะจ๊ะ Touch 126 หายากมากๆ ผมบอกเลย นี่แหละคือ character สไตล์ของป๋าดิษฐ์นะครับ
มาถูกทางแล้วนี่
นี่